เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ สิ่งที่เราจะมาเรียนรู้มาพูดคุยกันนะครับ ก็เป็นระเบียบกฎหมายนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ กระทรวงมหาดไทยได้ออกระเบียบในเรื่องของวันนี้นะครับเขากำหนดให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้น สามารถที่จะให้ทุนการศึกษาสำหรับนักศึกษา และการให้ความช่วยเหลือนักเรียนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้หมายความว่าผู้ที่เป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยนะครับ และมีฐานะยากจน ก็มีสิทธิ์ที่จะขอรับการสนับสนุนงบประมาณ เป็นทุนการศึกษาจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้แล้วนะครับครับสำหรับในรายละเอียดนั้นเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกัน แล้วก็มาทำความเข้าใจพร้อมๆกันในคลิปนี้เลยนะครับ ครับวันนี้นะครับกระทรวงมหาดไทยเขาได้ออกระเบียบกระทรวงมหาดไทยนะครับ ว่าด้วยรายจ่ายเกี่ยวกับทุนการศึกษาสำหรับนักศึกษา และให้การให้ความช่วยเหลือนักเรียนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พศ 2561 นะครับ ซึ่งเขาได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษา 7 กุมภาพันธ์ 2562 นะครับ โดยระเบียบนี้จะมีผลบังคับใช้นะครับ ถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้มีผลบังคับใช้แล้วนะครับสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในระเบียบนี้เขาให้หมายถึงองค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาล และองค์การบริหารส่วนตำบลนั่นเองนะครับคำว่านักเรียนตามระเบียบนี้นะครับเขาให้หมายถึงผู้ที่ เข้ารับการศึกษาในโรงเรียนระดับอนุบาล ประถมศึกษา และมัธยมศึกษานะครับ สำหรับคำว่านักศึกษา เขาหมายถึงผู้ที่เข้ารับการศึกษาในระดับที่สูงกว่า มัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่า นะครับ ผู้ยากจน หมายความว่าผู้ที่อยู่ในครอบครัวที่มีฐานะยากจน มีรายได้ไม่เพียงพอต่อการเลี้ยงชีพ มีชีวิตอยู่อย่างยากลำบากและขาดแคลนปัจจัยพื้นฐานนะครับ ผู้ด้อยโอกาสหมายความว่าผู้ที่ประสบปัญหาความเดือดร้อนไม่สามารถดำรงชีวิตได้เท่าเทียมกับผู้อื่นนั่นเองนะครับ ซึ่งสาระสำคัญนะครับในข้อ 4 ของระเบียบนี้นะครับเขาก็กำหนดว่า องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอาจจะมีรายจ่ายเป็นทุนการศึกษาสำหรับนักศึกษา หรือการให้ความช่วยเหลือนักเรียน ซึ่งเป็นผู้ยากจน หรือผู้ด้อยโอกาส ตามอำนาจหน้าที่ของท้องถิ่น ทางนี้ตามความจำเป็นและเหมาะสมนะครับ แล้วก็ให้คำนึงถึงสถานะการคลังด้วยนะครับ ครับต่อมาในข้อที่5นะครับกรณีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใดเห็นควรให้มีรายจ่ายในเรื่องทุนการศึกษาเนี่ยในข้อที่4นะครับในปีงบประมาณใดนะครับ ก็ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตั้งงบประมาณรายจ่ายในปีงบประมาณนั้น โดยเขาก็มีหลักเกณฑ์ดังนี้นะครับ 1. ให้ตั้งงบประมาณรายจ่ายสำหรับเป็นทุนการศึกษาและการให้ความช่วยเหลือไว้ในหมวดค่าใช้สอย ประเภทรายจ่ายที่เกี่ยวเนื่องกับการปฏิบัติราชการที่ไม่เข้าลักษณะรายจ่ายอื่นนะครับ 2. ให้ตั้งงบประมาณ ในวงเล็บ1นะครับไม่เกินอัตราส่วนของรายได้จริงในปีงบประมาณที่ผ่านมา โดยไม่รวมเงินอุดหนุนที่รัฐจัดสรรให้ ดังนี้นะครับ ถ้ารายได้จริงไม่เกิน 50 ล้านบาท ก็ตั้งงบประมาณได้ไม่เกินร้อยละ 3 แต่ไม่เกิน 1 ล้านบาทนะครับ ถ้ารายได้จริงเกิน 50 ล้านบาท แต่ไม่เกิน 200 ล้านบาท ตั้งงบประมาณได้ไม่เกินร้อยละ 2.5 แต่ไม่เกิน 3 ล้านบาทนะครับ ถ้ารายได้เกิน 200 ล้านบาทขึ้นไป ก็สามารถตั้งงบประมาณได้ไม่เกินร้อยละ 2 แต่ไม่เกิน 5 ล้านบาทนะครับครับต่อมาในข้อที่ 6 นะครับ สำหรับนักศึกษาที่มีสิทธิ์จะรับทุนการศึกษา และนักเรียนที่มีสิทธิ์ได้รับความช่วยเหลือ จะต้องมีคุณสมบัติดังนี้นะวงเล็บ1นะครับจะต้องเป็นผู้ที่มีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ระยะเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่า 1 ปีนะครับ 2 เป็นนักศึกษาหรือนักเรียนซึ่งเป็นผู้ยากจนหรือผู้ด้อยโอกาสนะครับครับต่อมาในข้อที่7นะครับให้นักศึกษานักเรียนหรือผู้ปกครองนะครับที่มีความประสงค์จะขอรับทุนการศึกษา หรือการขอความช่วยเหลือจากท้องถิ่นนะครับ ยื่นคำขอต่อผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ โดยให้ผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยส่งคำขอที่เขาได้ยื่นคำขอมาเนี่ยนะครับ ให้คณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือประชาชน ตามอำนาจหน้าที่ของท้องถิ่น เพื่อพิจารณาผู้ที่สมควรได้รับทุนการศึกษา และความช่วยเหลือตามระเบียบนี้ต่อไปนะครับ ต่อมาในข้อที่ 8 นะครับ การให้ทุนการศึกษาแก่นักศึกษา ซึ่งเป็นผู้ยากจนหรือผู้ด้อยโอกาส ต้องเป็นการศึกษาในหลักสูตรที่สูงกว่ามัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่า แต่ต้องไม่สูงกว่าระดับปริญญาตรีหรือเทียบเท่านะครับ ข้อ 9 นักศึกษาซึ่งเป็นผู้ยากจนหรือผู้ด้อยโอกาสที่มีสิทธิ์ได้รับทุนการศึกษา ต้องเป็นผู้ที่ศึกษาอยู่ในสถาบันการศึกษาของรัฐนะครับต่อมานะครับ ในข้อที่ 10 ค่าใช้จ่ายสำหรับทุนการศึกษา ให้เบิกจ่ายเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับค่าเล่าเรียน ค่าธรรมเนียมการศึกษา ค่าบำรุง ค่าหน่วยกิต และค่าใช้จ่ายอื่นที่จำเป็นที่เกี่ยวข้องกับการศึกษานะครับ ตามอัตราที่สถาบันการศึกษากำหนด แต่ไม่เกินปีการศึกษาละ 33,000 บาทต่อคนนะครับ ต่อมานะครับในข้อ 11 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถให้ความช่วยเหลือค่าใช้จ่ายที่จำเป็นในการศึกษาของนักเรียน ซึ่งเป็นผู้ยากจนหรือผู้ด้อยโอกาสดังนี้วงเล็บ1นะครับ ระดับเด็กเล็ก ระดับเด็กอนุบาล และระดับประถมศึกษา ไม่เกินภาคการศึกษาละ 1,000 บาทต่อคน แต่ไม่เกินปีการศึกษาละ 2,000 บาทต่อคนนะครับ วงเล็บ 2 ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ไม่เกินภาคการศึกษาละ 2,000 บาทต่อคน แต่ไม่เกินปีการศึกษาละ 4,000 บาทต่อคน วงเล็บ 3 ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่าไม่เกินภาคการศึกษาละ 3,000 บาทต่อคนแต่ไม่เกินปีการศึกษาละ 6,000 บาทต่อคน นะครับ ครับและนี่ก็คือในสาระสำคัญของระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยรายจ่ายเกี่ยวกับทุนการศึกษาสำหรับนักศึกษาและการให้ความช่วยเหลือนักเรียนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. 2561 นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ เขาก็ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นสามารถที่จะให้ทุนการศึกษากับนักศึกษาเด็กนักเรียนผู้ยากจนได้แล้วนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับท่านจะต้องยื่นเรื่องต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่งเขาจะมีคณะกรรมการในการพิจารณานะครับว่าท่านมีคุณสมบัติที่จะได้รับทุนการศึกษาหรือไม่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ใน ส่วนของฐานะการเงินการคลังของแต่ละท้องถิ่นด้วยนะครับซึ่งเป็นสิทธิเป็นเรื่องของการบริหารภายในของแต่ละท้องถิ่นนะครับสำหรับท่านที่มีความสนใจก็สามารถยื่นเรื่องได้นะครับแต่เน้นย้ำตรงนี้นะครับว่าหลังจากที่เรายื่นเรื่องไปแล้วนั้นนะครับเขาก็จะมีคณะกรรมการในการพิจารณาซึ่งก็เป็นดุลพินิจหรือเป็นสิทธิ์ในการพิจารณาของคณะกรรมการของแต่ละท้องถิ่นเขานะครับครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีข่าวหนึ่งนะครับที่พี่น้องประชาชนนักเรียนนักศึกษาที่มีฐานะยากจนนะครับก็สามารถที่จะยื่นเรื่องให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพิจารณาช่วยเหลือในเรื่องของทุนการศึกษานะครับ แล้วก็เป็นความรู้ที่เจ้าหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับจะใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติงานต่อไปด้วยนะครับครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านพอสมควรนะครับสำหรับท่านที่อยากจะติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือ ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์กับเราในคลิปต่อๆไปนะครับท่านสามารถติดตามเรียนรู้กับเราได้ทางช่องสนุกเรียนรู้เพียงแต่ท่านกดติดตามนะครับเท่านี้ท่านก็ไม่พลาดที่จะรับทราบข้อมูลข่าวสารในคลิปต่อๆไปแล้วนะครับครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ